สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมอาร์โนนะครับสงครามนินจานะครับผมก็เป็นเกมนารูโตะนะครับผมสไตล์ Idle อาร์ พี จี นะครับผมก็ภาพค่อนข้างสวยนะก็รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนครับมาดูในส่วนของระบบ วี ไอ พี กันนะครับว่าระบบ วี ไอ พี เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะสำหรับเกมนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมการเติม วี ไอ พี เติมยังไงนะครับกดรับของยังไงก็อย่าไปดูกันได้นะฮะสำหรับนะครับในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดเกมนะครับก็อยู่ใต้ description นะฮะก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมแล้วก็ลิงก์เติมเกมก็อยู่ใต้คลิปเลยไปดูกันได้เลยนะฮะโอเคก็นะฮะในส่วนของเกมนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะนะครับเล่นในส่วนของระบบ วี ไอ พี เนาะคือ วี ไอ พี เนี่ยนะครับก็เข้าไปที่เติมเงินนะฮะ มันจะมีแพ็คให้เราซื้อนะฮะมันจะได้มาเป็นเหรียญนะครับ วิธีนะครับ ดูแต้มเติมแต้มต่างๆเนี่ยสามารถรับชมได้ในส่วนของทางเพจอาร์โนสงครามนินจาได้นะฮะก็ลิงก์เพจเนี่ยแปะอยู่ใต้คลิปนะก็ไปรับชมกันได้ นะครับผมตรงนี้ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันครับในส่วนของ อ่าหนึ่งหมื่นคอยนะครับก็ หนึ่งหมื่น แต้มเนาะ ก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็ ให้ทำการเพิ่ม วี พี ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยชน์ของ วี พี เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะตรงนี้ อ่ะเรามาดูตรงช่องนี้ก่อนนะครับแพ็กรายวันตรงนี้นะฮะก็มันจะมีแพ็กสุดคุ้มอยู่นะฮะมีแพ็กสุดคุ้มอยู่สามแพ็กก็จะมีแพ็กรายวัน แพ็กล้ำค่า หนึ่งล้ำค่าสองนะก็นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในคลิปนี้เนี่ย หนึ่งหมื่น เหรียญแล้วกัน หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยผมจะจัดแพ็กรายวันให้ดูสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับแล้วเรามาดูกันว่านะครับเราได้อะไรกับมันบ้างนะกดไปเลยนะฮะตรงนี้ นี่ครับคุณต้องการซื้อแพ็กเกจนี้หรือไม่นะฮะยืนยันครับนี่ครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับผม หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยนะครับผม ให้เรากดเข้ามาที่เติมเงินก่อนนะฮะนี่ครับจะเห็นได้ว่า วี พี ของเรานะครับเด้งมาถึง วี พี สองเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการเติมหมื่นเหรียญเนี่ยสามารถดันมาครั้งแรกเลยได้ถึง วี พี สองเลยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่านะครับเติมอีก เก้าหมื่น ก็จะอัพไปเป็น วี พี สาม นะครับผมตรงนี้แล้วก็จะได้รับนะครับเซนจูนะฮะ ฮาชิรามะนะครับที่เป็นนินจาระดับ ยู อาร์ ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเติมมากกว่านี้ก็จัดกันได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับให้มาช่องในส่วนของ วี พี นะฮะช่อง วี พี เนี่ยนะครับมันก็จะให้เราทำการ อ่าเอาเหรียญนะครับ เหรียญทองตรงนี้นะครับ มาทำการซื้อของตาม วี พี ต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ วี พี ศูนย์เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่จนถึงนู่นเลย วี สิบ ตรงนี้นะครับ ถามว่ามีอะไรบ้าง ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ วี ศูนย์ ก่อนเลยบ้างครับ นี่ครับ มันก็จะมีในส่วนของอ่าเข้าเลยหน้า สาม ครั้งนะครับ ฝึกรวดเร็ว สาม ครั้ง ซื้อบททดสอบ สาม ครั้ง refresh ร้านค้า หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผม ซึ่ง วี พี หนึ่ง ก็จะทำได้มากกว่านะฮะ หลายๆอย่างนะครับ อ่ะ ก็แพ็กสิทธิพิเศษเนี่ย เราสามารถที่จะกดนะครับ ใช้เหรียญนี้ซื้อได้ วี พี ศูนย์ จะเสียแค่ศูนย์เนาะ เราจะได้ตรงนี้ครับ เป็น copper มา อันนี้เขาเรียกเหรียญ copper เนาะ ด้านซ้ายมือเหรียญ copper นะครับผม เอาไว้ซื้อของนะครับ แล้วก็มี Ninja เอ็กซ์ พี นะครับ เอาไว้เพิ่มเลเวลนะ แล้วก็นี่จะเป็นตั๋วกาชาครับ อ่า เราซื้อไป นี่ครับ ก็จะได้ของมาเนาะ ตรงนี้ปั้ง ต่อมาครับ ให้เรามาดู วี หนึ่ง นะฮะ แน่นอนครับ วี หนึ่ง นะครับ ก็เล่นได้ สอง เท่า แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ทองได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถออฟไลน์ได้ สอง ชั่วโมง อะไรประมาณนี้ครับ ขีดจำกัดกระเป๋า ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า ซื้อ dungeon รายวันได้ หนึ่ง ครั้ง อันนี้คือสิ่งที่ได้เพิ่มจาก วี ศูนย์ เนาะ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้นะครับ เหรียญทองในราคา สองร้อยสามสิบแปด นะครับ จากเดิม แปดร้อยแปดสิบแปด เนาะ ก็จะได้ copper มา ห้าแสน เหรียญกาชานะครับ ซื้อไปนะครับ กดให้หมดเลยนะ V ทรง วี สอง ด้วยนะฮะ ก็ให้ดูให้ดีนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ แสนแปด เนาะ คือพอเราซื้อไอเทมใน วี พี เนี่ยนะครับ มันก็จะใช้นะครับ เหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ให้ดูดีนะ ระวังกดหมดนะฮะ บางทีเรากดเพลินไง หมดเกลี้ยงเลยก็มีนะฮะ ดูให้ดีนะครับ ส่วน วี สอง เนาะ ไอ้ตรงเนี้ยมาอ่านดูกันแล้วกันว่าแต่ละ วี พี เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ ตรงนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็อย่าซื้อไปเลยครับตรงนี้ วี สอง วี สาม อ่ะ ได้ในส่วนของชาร์ตนะครับ เป็น ห้า ดาวมานะครับ นี่ครับ เป็นชิ้นส่วนนะ เดี๋ยวเราไปหลอมกันเนาะ แต่ที่แน่ๆครับ เดี๋ยวผมกดรับตรงนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าหลังจากที่เรากด อ่า วี พี เสร็จเนี่ย เราไปทำอะไรกันต่อเนาะ อ่ะ แบตก็จะหมดแล้วด้วย อ่า พันแปด ซื้อไปครับ อือหือ ของอย่างเยอะครับ ว้าว ไปเลยครับ แน่ รอดเยี่ยมสุดสุดๆเลยครับ มา อ่ะ หมดแล้วครับ เหลืออีกแสนห้า ยังเหลือๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ ครับ ก็เป็น วี สอง ส่วนแพ็กแนะนำเนี่ยผมแนะนำแพ็กบนนะ หนึ่งหมื่น คอยนะครับผม ก็สามารถไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของแพ็กเติมเงินได้ในหน้าเพจของเกม อาร์โนสงครามนินจาได้นะครับ เขามีวิธีนะครับ ทำด้วยนั่นอยู่นะ ก็ไปดูได้เลยตรงนั้นนะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย เจ้าเหรียญตรงนี้เราสามารถที่จะเอามาซื้อของต่างๆ ตรงนี้ได้อีกนะ แล้วแต่เลยนะครับ แต่แต่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มกาชากันดีกว่าเนาะตรงนี้ นี่ครับนี่กดไปที่รับสมัครตรงนี้นะฮะอ่าตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนะครับนะครับใช้แต้มนะฮะในส่วนของจริงๆไม่ใช่แต้มหรอกเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนบัตรสุ่มกาชาเนาะที่เราได้จากการกด วี พี มาเมื่อกี้นะครับผมมีอยู่หนึ่งร้อย ห้าสิบหกเนาะอันนี้ผมอธิบายให้ดูก่อนนะอาจจะไม่ได้กดให้ดูนะฮะก็จะมีการกดทีละสิบใบหรือทีละหนึ่งใบก็แล้วแต่นะครับผมก็กดให้หมดนะเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยนะครับเราสังเกตนะครับในช่อง แอล อาร์ Ninja ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการันตีนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ถ้าเกิดว่านะครับเราทำได้ครบ หนึ่งพัน เนี่ยเราสามารถที่จะกดมารับ นะครับมาลุ้นนะครับตัวละครที่เป็นระดับนะครับ ยู อาร์ ได้นะครับผมตรงนี้ ก็การที่เราจะกดตรงนี้นะครับเราจะต้องมี วี พี สาม ขึ้นไปนะครับถึงจะมากดได้นะฮะ ตู้อื่นก็เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นตู้หัวใจส่วนตู้นี้ครับเหมือนกันนะครับใช้เหมือนกันเลยนะครับจะเป็นขั้นสูงอันนี้จะเป็นตามกิจกรรมเนาะ อ่ะเราต้องมาดูตู้นี้นะครับ อ่ะกดมาอุ้ยได้ครับ นี่ เอส เอส อาร์ นะครับหนึ่งตัว อ่า
私もあなたと一緒にここを。
โอ้ สุดยอด ได้ เอส อาร์ ตัวหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถกดได้อีกนะครับ สังเกตไหมครับเมื่อกี้เรากดสิบครั้งเราเด้งมาสองร้อยคะแนนเนาะ กดเลยนะครับขั้นสูงนะสีส้มอย่างเดียวเลย ว้าว อือหือ อ่ะกดไปอีกครับ โอ้โห เนี่ยจะเต็ม หนึ่งพัน ละ
超人をよ。
จะให้ดูว่าทำไมนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโหอ๋อได้ตัวซ้ำนะเนี่ยตัวนี้
この拳であんたをぶっ飛ばす。
อ่ะตอนนี้นะครับในส่วนของช่องนะครับ L Ninja ตรงนี้ข้างบนนะที่เป็นกล่องสมบัติสามารถที่จะกดนะครับ รับไอเทมได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะ ลุ้นกันอุ้ย แอล อาร์ ออกนะครับผมตรงนี้ นี่ครับคัตคุสุนะฮะ จิออนกุ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการฟื้นคืนชีพได้นะฮะ เนี่ยแล้วก็มาลุ้นได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะรีใหม่นะครับทุกๆ หนึ่งพัน เนี่ยเราก็จะมาลุ้นตัวเทพได้นะครับเนี่ยมีตั๋วกดให้หมดนะฮะผม อย่าให้เหลือนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดไอเทมต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ อ่ะโอเคก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ในส่วนของ วี พี ครับมันทำอะไรได้หลายอย่างมากนะครับถ้าเกิดใครเล่นสายเติมก็มาดูได้นะครับอย่างเงี้ย วี สิบสอง นะฮะดูดิ มีอะไรได้บ้างครับเยอะมากนะครับสิ่งที่จะได้รับนะ สิทธิพิเศษต่างๆนะครับ นี่ครับเราสามารถที่จะมากดต่อได้นะถ้าเกิดว่าอ่าเรายังมีแต้มข้างบนเหลือพอนะฮะแต่ว่ากดระวังหน่อยนะฮะให้ดูหน่อยนะครับ บางทีแบบเรากดเพลินแล้วโอ้แต้มแม่งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูให้ดีนะฮะก็สูงสุดก็ วี ยี่สิบ นะครับ สิ่งที่จะได้รับคือมันมากกว่า วี พี อื่นๆอยู่แล้วเนาะ อ่ะก็ผมจะกดให้ดูถึง วี สิบสอง นะครับก็พอละนะครับผม อืมนี่คือของเรานะครับ อ่าโอเคตอนนี้ผมยังเหลืออีกนะครับ เหลือเหรียญทองอยู่แสนกว่านะฮะก็เดี๋ยวค่อยไปทำต่อนะฮะตรงนี้อ่ะนี่ก็คือในส่วนของรายละเอียดต่างๆครับตั้งแต่นะครับอ่าไล่ตั้งแต่ วี ศูนย์ เติมเงินนะครับแล้วก็ระบบแพ็กนะครับที่แนะนำนะแล้วก็พอเข้ามาตรงช่อง วี พี เนี่ยนะครับให้ซื้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็เอาไอเทมต่างๆไปทำอะไรได้นะครับผมแล้วก็นี่ครับอย่างผมบอกก็คือไปอัพนะครับในส่วนของตัวละครของเรานะที่เราได้มาอย่างเงี้ยนะครับเราก็อัพไปเนี่ยไล่ไปประมาณนี้ครับเลื่อนคงเลื่อนขั้นของเขิงเนี่ยเพียบเลยที่เราได้มานะครับไอเทมต่างๆนะฮะคลิปนี้คลิปเดียวแทบจะมีครบทุกอย่างแล้วมั้ง <laughs> อ่ะก็ลองมาเล่นดูได้นะครับไม่ยากนะครับเกมนี้เล่นง่ายมากๆนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับที่นะครับน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับอ่าสาวกนารูโตะนั่นเองนะฮะก็หลังจากที่เราเติม V เสร็จแล้วเนี่ยเล่นสักแป๊บเนี่ยเลเวลนี่ทะลุร้อยแน่นอนนะแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคก็ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ